สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เอาท่าน คนขับไปไหนอ่ะ
ไล่ออกแล้ว
ไม่ใช่คนขับเรืองเดี๋ยววะ ขับเองเลยสมน้ำหน้า ขับเองเลยมาทีนี้ โอ้ ใช้คนขับคันของเราเนี่ยประมาณ10 คนเลยครับ ยังไม่อยู่ตัวครับ โอ้ตายแล้วอย่างเงี้ย ขับไป มิม ตายได้งานนี้ อ่ะลงมาครับ นี่แหละชีวิตของคนทำงานครับบางครั้ง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ว่ากันไปครับ ร้อยพ่อพันแม่ ถูกใจก็อยู่นานไม่ถูกใจก็ อยู่ได้ไม่นานครับ ก็วันนี้จะมาเคลลิ่งครับหาปลาไหลอีกแล้ว เราจะ ไม่ค่อยมีงานแล้วครับหาปลาไหล อะไรที่ มันเป็นคอนเทนต์ จับปลาไหลอะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะทำครับ เราไม่ได้มาทำงานอย่างเดียวหาคอนเทนต์ด้วย <laughs> คอยติดตามครับว่า จะจับได้เยอะไหมวันนี้ ไป มิมล้อเหล็ก Channel ครับ control ครั้งนี้ครับ แล้วก็มือสองก็แซมวิ่งครับ ต่อไปเราไม่ไอ้นั่นแล้ว
อยู่ได้เนาะเท่าแกอย่างงี้เนาะ
<laughs> ต่อไปเราไม่ยุ่งแล้วนะ แล้วแต่เขาจะทำเขาจะหาคนขับคนอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะถ่ายคลิปอย่างเดียว ไป โอ้คอนกรีตเลยครับ ก็บอกว่าใครจะอยู่ได้เท่าแก่แบบนี้บน อะไรก็ไม่เอาไอ้นั้นก็ไม่ได้
ใครจะอยู่ได้
ไอ้นั้นก็ไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่ผ่านมิม ลงมากินกาแฟก่อนกินข้าวแป๊บเดียว ไม่เอาตังค์ด้วย โอ้ ไม่สนใจเลยอ่ะ อ้าว ใส่เลยครับ รึบโอ้ ท่าตะครุบครับ มิมสายโหด ขับเองงี้เลยจะได้รู้ ว่านรกมีจริงครับ มือหนึ่งของโทหนึ่งแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เขาวางมือแล้วครับ จะไม่จับใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แซม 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 เฮ้ย เอาถอยหลังไปนี่เลยอ่ะ ตรงหญ้านี่เลยอ่ะ ถอยหลังเข้าไปเลย ไม่ ถอยไปนี่เลย โอ้ เอาให้สะอาดไปเลยครับ มีมะพร้าวด้วยครับ เมื่อวานเราก็ไปเคลียร์ริ่งอยู่โรงเรียนครับทั้งวัน งานดินไม่มีแล้วครับ งานเดียว หกล้อก็จะทิ้งเราไปแล้ว โอ้ แป๊บเดียวเองอะ ละลายเลยอะ เอาลงไป ลงไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เดินหน้า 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 เดินหน้ามา ตรงนี้ ฮะ เออ พอ พอแล้ว จอดขวางอย่างนี้แหละ ถอย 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 ขับเองเลยป่ะ
เถ้าแก่งี้ใครเขาจะอยู่ได้เนาะ
สมน้ำหน้า อันนี้ไม่เกี่ยวกับเถ้าแก่หรอก นี่ผมเอาตัวรอด แล้วคุณคิดว่าคุณจะขับได้กี่น้ำอะ
ไม่รู้อะ ถ้าไม่ขับก็มีแต่จอดอะ
<laughs>
จะไปจุกจิกกับเขาวะ ในนั่นก็มองผ่านๆ
เออ ธรรมดาคนเรามันต้องจุกจิกบ้างแหละ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยอย่างเดียวเนาะ
ขับเองเลย แต่จุกจิกขนาดเนี้ย
โอ้ย ถ้าขับเองเป็นขับนานแล้ว มา เดี๋ยวกินข้าวกันครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์นะ อย่าคิดอะไรมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาใหญ่โตครับ เพราะว่าคนขับเขาลาไปงานศพ เดี๋ยวให้แซมวิ่งถอยมาตรงนี้ก่อน คุยกันก่อนครับ ก่อนจะทำงาน แซม ลงมาเร็ว
แซมนะ แซมเลย
นี่เลย ขาดเลยบ่
บ่ ไม่โค ដាច់លុះ
ฮะ
ដាច់លុះ
อ๋อ แซมขาดลวดเลยบ่ ลวดมันขาดเลยบ่ อ๋อ เออ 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 โอเคไหม
ไม่เปลือยหม้อลมหายเลย
มันลมหายเลยบ่
แซมถอยรถมากินข้าวกันเนี่ยร่มตรงนี้
บาส
ต้องถอย
คุณอานี่
อ๋อถอยมาพอจะกลับบ้านนะ
กลับโยโดเนอะ มัดมันเนอะ บัส ไม่เป็นมันก็ที่จะเปลยมันก็
ตา เดี๋ยวผมจะถอยรถมาตรงนี้เด้อ อันนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งวันได้ไหม
น่าจะวันหนึ่ง
หนึ่งวันครับ ถอยมาถอยมา เดี๋ยวเรากินข้าวครับ พอ
มันไม่นุตรา
กับข้าวเราก็ไม่ต้องเยอะครับ เอากับข้าวมา ดับเครื่องกัน
ติดไหม
ฮะติด
เดี๋ยวเสียบกุญแจค้างไว้นะ
ฮะ
เดี๋ยวเสียบกุญแจค้างไว้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ติด
จริงบ่
ไม่รู้ก็เมื่อวันนั้นได้เสียบกุญแจค้างไว้
ปิดเบิดบ่
มืด
อ๋อ มันเกี่ยวอยู่บ่เอามา
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวกินข้าวกัน
ลองเสียบไว้ก็ได้
เอากาแฟมาด้วย